บุรีรัมย์เมืองแห่งความรื่นรมตามความหมายของชื่อเมือง ได้ทิ้งร่องรอยความรุ่งเรืองในอดีตที่ผ่านมา ด้วยปราสาทหินน้อยใหญ่ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป และแหล่งโบราณคดีมากมายให้ค้นหาจุดกำเนิดเรื่องราวแห่งอารยธรรมดั้งเดิมของมนุษยชาติ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตั้งอยู่บริเวณวงเวียนถนนสายบุรีรัมย์ประโคนชัย เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ที่ประสบกนิกรชาวบุรีรัมย์ได้ร่วมกันสร้างขึ้น ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งผู้สถาปนาเมืองบุรีรัมย์ และเพื่อเป็นอนุสรณ์สักการะ รวมทั้งศูนย์รวมจิตใจที่แสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และมหาจักรีบรมราชวงศ์
ขอโทษนะครับ คุณเป็นไกด์ป่ะครับ
ค่ะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีผมอยากทราบเรื่องราวของจังหวัดบุรีรัมย์อะครับ คือมาเที่ยวที่นี่แล้วยังไม่ได้ไปที่ไหนเลยอะคือผมอยากมีคนนำทางครับ
อ๋อค่ะ ยินดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณ
อ๋อผมอเล็กซ์ครับ
อ๋อ นี่แก้วนะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวแก้วจะพาชมปราสาทหินพนมรุ้งก่อนเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ปราสาทหินพนมรุ้ง เป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่บนเขาพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ สร้างขึ้นโดยมีรูปแบบศิลปะของโบราณที่มีความงดงามและยิ่งใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งปรากฏให้เห็นได้ในรูปของงานสถาปัตยกรรม การจำหลักลวดลาย การเลือกทำเลที่ตั้งบนยอดเขา มีแผนผังตามแนวแกนที่มีองค์ประกอบของสิ่งก่อสร้างต่างๆ เรียงตัวกันเป็นแนวเส้นตรง พุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลาง คือปราสาทประธาน จากงานก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่นี้ทำให้เกิดความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือ แสงพระอาทิตย์ที่ส่องแสงลอดผ่านประตูปราสาททั้ง 15 ช่องพอดี ในรอบ1ปี จะมีเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างพากันชื่นชมปรากฏการณ์นี้อย่างเนืองแน่น
นี่คือทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ เป็นทับหลังที่มีความงดงามและมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ลวดลายวิจิตรสวยงามมากเลยนะครับ
ค่ะ นอกจากความสวยงามของปราสาทแล้วยังมีประเพณีความเชื่อและวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาด้วยนะคะ
อ้าวเหรอครับยังไงอะครับ
เป็นความเชื่อของชาวบุรีรัมย์อะค่ะที่ยึดถือปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบัน
ประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ชาวบ้านในเขตจังหวัดบุรีรัมย์เชื่อกันว่าในชั่วชีวิตของตนต้องขึ้นเขาพนมรุ้งให้ได้สักครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว และทุกปีจังหวัดบุรีรัมย์ก็จัดให้มีงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอันมหัศจรรย์ของปราสาทพนมรุ้ง ซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างมาก ปราสาทเมืองต่ำเป็นชุมชนที่มีความสัมพันธ์กันกับปราสาทหินพนมรุ้ง แม้ว่าปราสาทเมืองต่ำจะตั้งบนพื้นราบ แต่ปราสาทหินแห่งนี้มีการวางผังที่แฝงความหมายตามคติการสร้างศาสนสถานขอมที่เกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องแกนกลางของจักรวาลอันสัมพันธ์กับความเป็นศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และที่นี่จะมีสระน้ำทั้งสี่ด้านของตัวปราสาทล้อมรอบระเบียงคดมีลักษณะเหมือนตัว L ในภาษาอังกฤษ ที่ขอบสระจะสลักเป็นลำตัวพญานาค ซึ่งเมื่อบรรจบกันที่มุมจะมีลักษณะเป็นนาคห้าเศียรเป็นนาคในศิลปะแบบป่าปวน ปราสาทหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์อยู่ทางด้านซ้ายของแนวสันเขื่อนลำนางรอง ห่างจากตัวเขื่อนประมาณ 500 เมตร เป็นโบราณสถานขนาดเล็ก จากลักษณะการก่อสร้างและศิลปกรรม ตรงกับศิลปะเขมรแบบป่าปวน ซึ่งมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 17 ศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้ ตั้งอยู่ถนนจิระในมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นสถานที่รวบรวมและจัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ อันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี และวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้ความรู้แก่ผู้สนใจ อีกทั้งเป็นแหล่งข้อมูลเพื่อการค้นคว้าวิจัย จัดแสดงนิทรรศการหลากหลายหัวข้อ อาทิ นิทรรศการเกี่ยวกับช้างชาวสวย ผ้าพื้นเมือง จิตรกรรมฝาผนัง เครื่องถ้วยโบราณ วิถีชีวิตชาวอีสาน สภาพภูมิศาสตร์ และชุมชนโบราณของบุรีรัมย์ เตาเผาและเครื่องดินเผา อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นภาชนะที่นำดินมานวด ปั้น ผึ่งให้แห้ง แล้วนำไปชุบน้ำเคลือบ ขั้นสุดท้ายจึงนำไปเผาด้วยความร้อนสูง ออกมาเป็นเครื่องเคลือบดินเผา งานค้นคิดของมนุษยชาติที่ยังคงทันสมัย ประเทศจีนเป็นชนชาติที่มีการผลิตเครื่องปั้นดินเผามายาวนาน ตั้งแต่สมัยราชวงศ์โจว ในประเทศไทยถือได้ว่าแหล่งเตาเผาบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นแหล่งเตาเผาที่มีความเก่าแก่มากแห่งหนึ่ง ซึ่งมีข้อสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากเครื่องถ้วยจีน สมัยราชวงศ์ถังถึงสมัยราชวงศ์ซ่ง
โบราณสถานแต่ละที่ของที่เนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ หลักฐานที่เหลืออยู่เนี่ยเราพยายามเก็บรักษาไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของชาวบุรีรัมย์ค่ะ
งานแข่งเรือของชาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2480 จนถึงปัจจุบันจัดแข่งในแม่น้ำมูลซึ่งจะมีเรือจากจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมแข่งขันด้วยโดยจัดขึ้นวันเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นช่วงน้ำมาก งานมหกรรมว่าวอีสานอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของชาวบุรีรัมย์และคนอีสานที่สืบทอดกันมาช้านานมีว่าวจากทุกภาคทั่วประเทศและว่าวนานาชาติเข้าร่วมแข่งขันกันเป็นจำนวนมาก วนอุทยานภูเขาไฟกระโดงเดิมทีชาวบ้านเรียกเขากระโดงว่าพนมกระดองเป็นภาษาเขมรแปลว่าภูเขากระดองเต่าเพราะมีรูปลักษณ์คล้ายกระดองเต่าต่อมาจึงเรียกเพี้ยนเป็นกระโดงวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟโบราณซึ่งยังคงปรากฏร่องรอยปากปล่องให้เห็นได้ เขื่อนลำนางรองเป็นเขื่อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดบุรีรัมย์มีความสูง 23 เมตรสันเขื่อนยาว 1,500 เมตรอยู่ในเขตตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ห่างจากอนุสาวรีย์เราสู้เพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สงบเงียบและสวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัด ละเลิงร้อยรูเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในเขตอุทยานป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อให้นักท่องเที่ยวเยาวชนประชาชนและผู้นิยมรักธรรมชาติได้เข้าไปเที่ยวชมและศึกษาธรรมชาติโดยที่อุทยานป่าดงใหญ่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติจากองค์การยูเนสโกเมื่อปีพุทธศักราช 2548 ที่ผ่านมาอีกด้วย เขตพื้นที่ห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์แหล่งดูนกกระเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็น1ใน 6 พื้นที่ชุ่มน้ำที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศ ผ้าซิ่นตีนแดงเป็นผ้าเอกลักษณ์ท้องถิ่นของอำเภอพุทธไทยสงฆ์เป็นผ้าซิ่นที่กลุ่มคนเชื้อสายลาวเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นเมื่อประมาณ 200 ปีมาแล้วเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผ้าซิ่นตีนแดงคือหัวซิ่นและตีนซิ่นของผ้าจะเป็นสีแดงสดตอนกลางของผ้าจะเป็นลายมัดหมี่เรียกว่าหมี่ขอจะเป็นสีดำสีน้ำตาลเหลือบทองและทอเป็นผืนเดียวกันการทำซิ่นตีนแดงมีความยุ่งยากกว่ามัดหมี่ชนิดอื่นจึงไม่ค่อยนิยมทำกันจนเกือบจะสูญหายไปชาวพุทธไทยสงฆ์ได้มีการรณรงค์ให้กลับมาผลิตและนำมาใช้ในงานพิธีสำคัญสำคัญทำให้ทุกครัวเรือนจะต้องมีไว้ประจำบ้านซึ่งเป็นของดีเมืองพุทธไทยสงฆ์ ข้าวภูเขาไฟ ข้าวหอมมะลิพันธุ์ดีของจังหวัดบุรีรัมย์ ปลูกบริเวณพื้นที่อันเป็นภูเขาไฟที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ เป็นข้าวที่มีชื่อเสียง ได้รับคำร่ำลือถึงคุณภาพทั่วประเทศ ขาดไม่ได้สำหรับผู้ที่มาเยี่ยมเมืองบุรีรัมย์ ขาหมูนางรอง ขาหมูเจ้าอร่อยในตำนานของภาคอีสาน ขาหมูนางรอง รสหวานออกนวลๆไม่จัดจ้าน เนื้อนุ่มไม่แห้ง แทบไม่ต้องออกแรงเคี้ยว
แล้วคุณอเล็กจะไปที่ไหนต่อคะ
วันนี้คงไปไหนไม่ทันแล้วล่ะครับคุณแก้วพอจะรู้จักที่พักแถวนี้บ้างไหมครับ
แก้วว่าคุณอเล็กลองเปลี่ยนบรรยากาศสัมผัสวิถีชุมชนดูบ้างไหมคะ
ที่ไหนอะครับ
ที่โฮมสเตย์บ้านโคกเมืองค่ะ
ครับ
ปัจจุบันนักท่องเที่ยวต่างมุ่งหาความเป็นธรรมชาติ และต้องการสัมผัสความเป็นท้องถิ่นมากขึ้น
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พากันมาแต่ไสน้อลูกหลานน้อ
อ่า
มาแต่ไปเบิ่งปราสาทหินเมืองต่ำมาจ้ะ
ไปอาบน้ำอาบท่าก็ลูกไปเชิญค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มาลูกหลานมานั่งข้างๆพ่อนี่มา
แหมคุณอเล็กใส่ชุดนี้แล้วก็ดูดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
จริงๆแล้วผมไม่เคยใส่ชุดแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ แต่ก็สบายดีนะ สงสัยคืนนี้จะหลับสบายน่าดูเลยอะ เออแล้วพรุ่งนี้ผมคงต้องเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์แต่เช้าเลยอะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นไกด์ให้ในวันเนี้ย
ค่ะยินดีค่ะ
มื้อนี้พ่อก็คือสิมีลูกเขยพ่อก็มื้อนี้ละเด้อ
โอ้ยพอเจ้าอย่าว่าไปทั่วล่ะ
เลื่อนในหน้าที่การงาน
แข่งสิคะ
แขนมาลูกละ
ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลังเด้ออยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บจะได้ความไข้อย่าให้มีเด้อลูกเอ้ยอยู่เย็นเป็นสุขอายุวัณโณ
เออ แต่ ความสุขความเจริญเด้อลูกหลานเด้
เด้ อ
อ
การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์พักโฮมสเตย์ที่สามารถรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นอันดีงาม ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญ การให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยความเป็นกันเอง พร้อมการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่น การสาธิตทำขนมพื้นบ้าน บริการนวดแผนไทย ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน จึงได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ได้แก่ โฮมสเตย์หมู่บ้านโคกเมือง อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์
เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม